ฮัลโหลสบายดีเนาะ ไทยสบายดี มื้อนี้ เตินสิพาทุกคนมาเก็บหมากฟาง นี่เนาะ เฮาฮอดเลยเนาะนี่ก็ ทางหลังนี่จะเป็นต้นหมากฟาง เด้ นี่เนาะ ใช้ต้นมันนี่เด้ มาสองคน มื้อนี้ก็ อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าเนาะ อยู่กับ เฮา มาเก็บมะฟาง ฟางฮะ นี่เนาะ นี่จะเป็นต้นของมัน ต้น
นี่เนาะ เชื่อเลยแตะ
ต้น ต้นน้อยๆนึง ดกเติบเลยพี่น้อง โอ้ อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่าพี่น้องมาเก็บมาฝางนี่
นับ
นี่ จะเป็นมะฟาง
นี่เนาะ ฟังเรื่องได้ยาว
พี่น้อง
ยา
อืมสุดยอด หวาน หวานพี่น้อง หวานพี่น้อง มาฝางพี่น้อง มาสองคน ตาชอบชอบ ชอบชอบ
เนี่ยไปจ้ะ
อืมดกพี่น้อง
นี่หายเยอะแล้วบ้าง
หมากมันดกดกพี่น้อง
นี่นะป้าก็เลยต่ออีกนะ
ได้สิให้เบิ่งปิ่นกล่องหลัง เดี๋ยวสิให้น้องเขาขึ้นเนาะ นี่พี่น้อง ดกเติบพี่น้อง โอ้ย ต้นกาบใหญ่เนาะ นี่ อืมตัวมันล่นแล้วก็จะเป็น แฉะ อ๋อบวกกระตอก กระหอกกระแตมากิน เบิ่งสิ นี่มันกินนะมันแกะเป็นกาบเป็นกาบ อาจจะเป็นพวกกระหอกกระแตหรือว่า กระเด็น สัตว์ป่ามากิน อืม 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 โอ้พี่น้อง โอ้ ตกใส่หัว เดี๋ยวเราสิ เก็บหมากก่อนโอ้ เดี๋ยวเราสิเก็บก่อนสิ หาตังกล่องก่อน เออ นี่เนาะเก็บได้ประมาณนี้แหละ <coughs> พี่หมาก เต็มเรื่องเลยมันนี่เป็น ดอกมันล่นเนาะเขาสั่งลงมา เดี๋ยวเราสิเก็บ เก็บก่อน คือหวานๆพี่น้อง อืม นี่จะเป็นต้นมัน โอ้ ต้นกับบริใหญ่มัน ทุกคนทุกคน เต็มไปด้วยหมาก ฟาง เรื่องเลย คือเขาสั้นลงมาเนาะ นี่นี่มัน สั้นนี่แหละเนี่ย บ่พอเด้ โอ้ทุกคน แต่มันจะเป็นหมากน้อยๆเนาะ พอดีหวานเนาะพี่น้อง สำนี้ โอ้พอดีแซ่บ พอดีหวานเนาะ มันยังออกรสแบบสมๆหวานๆนิดนึงเนาะ หวานสมแต่ก็บ่สมปานใดนะ แต่คันเรากินเลย เข้าไปหลายๆมากเลยก็มันก็จะสม ออกพังป่าพี่น้อง ไป ตัวนี้ชมว่ะ อิ่มแล้วเนาะกินจนอิ่มแล้ว โอ้หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเก็บแล้วแม่บักนั่น นั่งกินอยู่ใช่ เก็บมาหมดเนาะทุกคน เพราะมันแตกหมากมันแตก เก็บมาหมด ตัวมันแตกกับเก็บ เอาที่ตัวมันหมดแตก มันจะตัวมันงาม มันแตกตัวมันเพียวละบอกเอา อืม บกเครื่องสอบซะ ไปเมื่อปะ ไปเมื่อพอเลย ประมาณจากโล
สิบโล
โลไป เมื่อเมื่อเมื่อ เขาเก็บเอาหมดเนาะ เพราะมันแตกดิ ตัวมันแตกเหรอ บอก เก็บเอาแต่ตัวมันงามเนาะบ่แตก ตัวมันแตกปะให้ พวกสัตว์ป่ามันกินเนาะ พวกกระหอกกระแตพวกหนูเนี่ย อืม
บอกเรา แง่
เอาลงมาหมด สำนีก็พอ ไว้มาเก็บเมื่อหน้าอีก เก็บเมื่อหน้าเมื่อใหม่อีก ตอนนี้เขาก็เดินทางกลับแล้วเนาะ คือหมาก กระลายอยู่ในหมากมันลายอยู่หมากผ่า แต่เขาเก็บบ่หมดเนาะเพราะว่า มันแตกมันตกมาแล้วมันแตกมันสั่นลงมา เขาเก็บมันแต่ตัวมันงาม อันนี้จะเป็นต้น ต้นไฮเนาะใหญ่เลย เดี๋ยวเราลอดพื้นมันเลย นี่ งามอยู่แล้วทุกคน เขาเก็บบ่หมดเนาะเพราะว่า มันแตกแล้วเขาก็บ่เก็บเก็บเอาแต่ตัวมันงาม ตัวมันแตกก็ ตัวมันตกพื้นก็เอาปะให้พวกสัตว์ป่ามากินเนาะพวก กระหอกกระแตอิหยัง บางอย่างพี่น้อง อย่างป่า กระหอกพวกหนูวหนูหวายนี่มากินมากินอยู่ นี่ต้นมันจะเป็น ใหญ่เพิ่ม พวกนก นกก็กินแต่มัน ตอนนี้ก็ยังครับเนาะประมาณ ประมาณสิบสองโมง เริ่มหิวข้าวแล้ว กลับก็คือสิยากเนาะเพราะว่า เรา เอารถตัวนี้มา นี่ รถก็เอารถตัวนี้มา ตัวนี้มา กลับก็สิยากนี่แหละ ปะนี่ใช้เฮ้ย